ชมคลิปโตโน่พูดถึงณิชากลางเวทีลั่นจากใจผมรู้ว่าผมผิด โตโน่ภาคินขึ้นเวทีสงกรานต์ที่จังหวัดนครพนมและยังคงมีการพูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ดราม่าความรักที่เกิดขึ้นโดยครั้งนี้โตโน่กล่าวว่า มีคนบ้าคนหนึ่งอยากจะลองว่ายน้ำข้ามโขงเพราะเคยได้มาทำงานที่ลานพญาศรีสัตนาคราชตรงนี้ และมีชาวบ้านมาบอกว่าเตียงในซียูมันไม่พอ คนบ้าคนนั้นจะไม่มีวันทำสำเร็จได้เลยถ้าไม่มีผู้หญิงคนสวยๆคนหนึ่งที่มารำพร้อมพี่ป้านาอาเป็นกำลังใจให้ตรงลานนี้ นครพนมครับผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้ถึงณิชาหน่อยได้ไหม ด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดถึงกับออกมาแสดงความคิดเห็นถึง react นี้ของโตโน่ ว่า เฮ้อ กูต้องทนฟังหลวงประดิษฐ์ติดแอคไปจนถึงเมื่อไหร่ ก่อนจะให้ทุกคนส่งเสียงให้ณิชาผัวสำนึกผิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง รอเซอร์ไพรส์จากอีซอพรุ่งนี้นะผัวจ๋าอีพิเมียโตโน่